วันนี้เรามาที่ไหนคะ
วันนี้เรามาน้ำตกสายรุ้งค่ะ ตาม ann มานะคะ ระวังหิน
ที่
หิน หินค่ะหิน
วันนี้นะคะมีผู้ร่วมแก๊งคือ ann ok ค่ะ ลัคนาราศีค่ะ
ตัวเองด้วย มันเป็นแนวเขตป่าพื้นที่อนุรักษ์นะ และสอง อาสอง มันเป็นแนวเขตป่าพื้นที่อนุรักษ์
หูเห็นไหมคะ
เราเดินมาแค่หนึ่งร้อยเมตรนะคะ เสียตังค่าจอด
โอ้
ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเรากินอาหารร้านเขาไม่ต้องเสียค่ะ เขามีผลไม้มีสตอนะสตอมีผลไม้ทุกชนิด ถ้าเราไม่อยากเสียค่าจอด ยี่สิบ นะคะ ซื้อของเขาได้เลย
你不要生气，看看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。你这么小气，摸摸你的良心，强大的占有欲，满满的足印，别这么小气。
不懂，我还是不懂，越来越喜欢你，我就会变得像个女生。胡思乱想的我，你对我太高冷，却想个透明在心里看着坏生。倔强，谁比谁倔强？我是个男生，是我的错，不该总是这样，只因在乎对方，才像小孩一样想。